NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับจากการพากย์มั่วครั้งที่ 172 แล้วนะครับ
Nakama.
ครับ
เลนบนก็จะเป็นการเจอกันระหว่างแจ็คแล้วก็ทินเดแมร์ครับผมในป่าจะเป็น
ใช่
อัคชัน
อักชัน
นะครับที่เจอกับทางเฮกาลิมครับผมเลนกลางจะเป็นซินดราที่เจอกับทางกาลิโอครับผมแล้วก็คู่ล่างครับเซนนาทำเคนเจอกับไซยาลากันครับ
อืม ผมว่า
นี่ปะ
อันเนี้ยคลิปนี้คือ
สามหน่อนี้ปะสามหน่อนี้
คือเป็นตี้ที่รู้สึกว่าไม่เข้าร่องเข้ารอยสุดละแบบอัคชัน jungle หนึ่งสองคือ
เฮ้ยคุณไม่เคยเห็นเนาะผมก็ไม่เคย
เซนนาเคนเนี่ยโอเคไอเซนนาเคนไอ
<laughs>
comp อมตะเนี่ยมันเล่นได้แต่มันเล่นได้เมื่อ season ที่แล้วหรือเปล่า แล้วความเป็นเซนนานี่
นี่ก็ ครับ
มันต้องถ้าเกิดถ้ามาจะสูถ้าจะมาสูตรเนี้ยมันต้องเป็นเซนนาที่เอาแก๊ปมาเพื่อให้ตัวเองอ่ะเราเรียกว่าถึกทุกอย่างถึกได้
ถึก
AD ได้ตังมี damage ยิงไกลใช่ป่ะครบทุกอย่าง แต่นี่ถ้าเป็น feed แล้วโอ้โหไงฮะ
อุ้ยในป่าครับขออภัยนี่เวล2นี่คุณไม่เคยเห็นอัคชัน jungle หรอนี่เป็นไงเรียก
อือหือ
ghost เรียก ghost
โอ้ได้โกดด้วย โอ้โห
เอละแอบละแอบจึ๊บจับจึ๊บเจอกันยังไงยิงไปก่อนมีคนมาช่วยไหมข้างหลังไม่มีด้วยครับราคันบอกขอเวล2ก่อนเดี๋ยวมาเหมือนจะไล่ให้เฮคาริมกลับครับ
อ๋อ อ๋อก็คือ ใช้ความที่ตัวเองมี passive ครับคือ
ครับ อุ้ยจบปะเนี่ย
รวมมิตรทุก skill รวมมิตรทุก skill ของหลายๆตัวครับ อย่างเวนเงี้ย อย่างซิเวอร์เงี้ยแบบรวมๆกันมาครับ เนี่ย
โอ้แล้วปล่อยนะครับ
พอมี red buff ได้ slow แล้วถ้าตีครบ3ครั้งติด hyper เหมือนนา
ครับ
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
นั่นนู่นนะม้าบอกไปแล้วไปดีกว่าเอาไหมอยากเอาแคมป์เดียวเอาไป
จำว่า อืมก็เสียเวลาไป เพราะว่าแต่ว่าอาจารย์เขาต้องการ red มากกว่า blue นะเอาจริงๆแล้วคือ
ครับ
เอา red ไป นั่นแหละทำประโยชน์
แล้ว
ซึ่ง
จะทิ้งหมาให้ตัวหนึ่งด้วยครับ
มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้
อุ้ยเลนบนครับ
อุ้ย
ผมขอย้อนแป๊บนึงครับ
อ๋อ
ยังไงครับก็เป็นแฟดกับแฟดนะต่างคนต่างไม่มี ignite นะครับแล้วนี่ครับ Counter Strike มาติดปั่นมาแล้วกดโกดไล่ตีแปะแปะแปะ
อ๋อเจอไก่ครับ โอ้โหรอดยาก
แปะแล้วตายครับโอ้
รอดยากครับบอกเลย
เพราะว่าเสียไอ้นี่ไปแล้วนะครับ Counter Strike ไปแล้วนะครับ
เอ็กซอร์ อ๋อใช่ อ๋อ
แล้วไล่ตีแบบนิ่มๆครับสำหรับทางทินเดอร์แมร์ครับ
แล้วผมว่าแบบนี้มีโอกาสยาวนะเพราะว่า ด้วยความที่หนึ่งคือทีเดแมนเนี่ยมันเล่นได้สองสาย
สายแยกดันกับสาย
แล้ว
teamfight
ใช่ใช่แยกดันก็จะไปทาวเวเกอร์
ครับ
แต่ถ้าเข้า teamfight ก็นั่นนะครับนารีคลิกเบตแล้วก็ไอตัว เจาะเกาะที่มัน slow
คาเคนเทเลเยอร์
ไม่ใช่เกียวฟอสดิ
<laughs> อ๋อเอา teamfight ไม่ใช่คาเคนเหรอครับตีแรงๆโป๊ะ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 
ไม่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 
<laughs> ตัวตี ผมเห็นเขาออกกันจนชินไงคาเคน
อ่า อ่า
และทีเดแมร์ขึ้นมาเป็นรองเท้าตีไวก่อนเลยครับ Berserker's Greaves ครับ
teamfight ที่ขึ้นไททันเซเยอร์นั่นอาจจะเป็น teamfight แบบที่เรียกเขามา fight เป็นทีมหรือเปล่าเรียกคนตรงข้ามมา5 คนเนี่ยอันนี้
ตีผมหน่อยตีผมหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็น teamfight กัน เออมาเล่นกับผมหน่อยไงผมอยากตีไง
อันนี้มัน
อันนี้นี่เขาจะ
อันนี้สูตรไหนกันไอ้คุยกับผมก่อน Akshan jungle เนี่ย
สุด อ่าน่าจะเป็นสูตรที่สูตรลับแล้วกันเพราะผมยังไม่เคยเห็นไง
โอเค สูตรลับความอร่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะหยิบมันไปเข้าป่านะครับ
เอาจริง
มารอดูครับแก๊งแรกของเขาเลเวลอะไรดีกว่า
คือถามว่าอะถ้าแบบมองแบบยังไม่อคตินะครับคือถามว่าอาชันน่ะมันมีความสามารถในการ
ครับ
jungle ไหม
ไม่มีไม่มี
มีครับ ไม่มีดิมีครับไอตัว
ไม่มี
passive มันมีแต่ว่ามันมีเงื่อนไขเยอะไปใช้คำนี้
ด้านล่างครับด้านล่างครับด้านล่างครับมาแล้วครับเฮคาริมครับสตาร์ทเครื่องมาครับยังไม่สตาร์ทครับทำเคนกระโดด W มาก่อนแล้วสตาร์ทเครื่องมาแล้วแฟดออกครับยังไงโขกกลับไปแต่ว่ามี
อ่ะไป โอ้เอาไปโซได แปด
teleport มาทางซินด้าเหมือนครับด้านหลังครับแล้วทำเคนล่วงไปก่อนครับซินด้ามาครับมารับเพื่อนครับตรงนี้ได้อะไรหรือเปล่ารับสะบัดไป
มีคนที่พอร์ตมา โอ้โห เซน่ายังเซน่ายัง อุ้ย
แฟดออกครับสำหรับทาง ซาย่าป่ะใช่ไหมชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ครับไซย่าครับ
ซาย่าครับ
คุณเล่นหมดหลักเยอะไปนะผมว่า
<laughs> แล้วมาแล้วครับแบทเทิลแดนมาตีต่อแต่ว่ายี่ยังไม่จบแต่สวิงไม่มีแฟดนะครับแล้วลูกบอลมายังไงแต่ว่าโดน knock up ต่อครับแล้วด้านหลังยังไงอาร์คชันมาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยย้อน เอาไหม อุ้ยลุ้นขา
jungle นี่ไงเลเวล4มาพยายามยิงอยู่ปกปักสะบัดมา
เอ้ยทำเล่นไป
stun โดน2 แล้วยังไงอาร์คชันไม่ได้เลยเลยครับแล้วมาขออีกทีนึงเรียบร้อยครับเป็น
อู้ หมาหมา
kill ของทางเซน่าครับเป็นการ gank ของเป็นไง
โอ้โห ไม่เจอพ่อนะ
gank อาร์คชันเมื่อกี้โหดไหมโหดปะโหดปะ
อ๋อ เหนือความคาดหมายของศัตรูแล้วกันครับผมว่า เหนือความคาดหมายของเพื่อนด้วยแหละว่าแบบเมื่อไหร่มึงจะมาวะเมื่อไหร่จะมาวะ
เอ้ยเมื่อกี้กด W หายตัวมาเลยแล้วด้านบนครับชิวออฟดูรานมา
นี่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 
stun ใส่เต้ยถอนใส่แจ็คแล้วแจ็คกระโดดมาลิฟไซต์มาไล่ตีไม่รอดอยู่ดีหรือเปล่าครับโดนวินออฟบอลอุ้ยแฟดแล้วแฟดต่อนี่ไงขออีกทีนึงขออีกทีนึง
โอ้โห ยาก อุ้ย เบาะ หนึ่งขี้หนึ่งขี้
เรียบร้อยติดไก่ อุ้ยสะบัดอุ้ยแต่โดนครับแล้วหมามาแวนชนคนนี้นะครับเพราะคนนี้แฟดไปแล้วครับตีครั้งที่ 1 ตีครั้งที่ 2กด
อุ้ย มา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  โดน spell โดน spell
skill Q ปั๊บ auto attack เรียบร้อยครับเฮคาริมเก็บไปได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
ตายแล้วเติมไวครับตายแล้วเติมไว
โอ้โหลำบากเลยครับแบบนี้สำหรับ blue team เมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ตรง blue buff คือทรงของอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอเขาเลยก็จะเอาเลยเหรอไม่เอา
ยัง
minion เลยเหรอ
เฮียครับด้านล่างครับเป็นไงครับ
คือ เอาจริงคือถามว่าจังหวะแรกที่ Red Team ทำอ่ะดีนะที่เคคลิมเข้ามาแต่ว่าความที่เขาคาดไปถึงนะครับว่าอาชานจะมาในมุม
ครับ
แบบนั้นครับ
ไม่ใช่ว่าซินด้า teleport มาคาดไม่ถึงเหรอ
ไม่ซินด้าเขามี TP เขาต้องลงป้อมอยู่แล้วไงมันก็ที่คุณบอกว่ามันเป็นยังไม่ใช่
อ๋อ
Prestige Edition อ่ะมันต้องลงป้อมไงแต่ว่าไอ้มุมที่อยู่ดีอาร์ชันล่องหนมาอ่ะมัน
อ๋อ โอ้คือถ้าเป็นตัวอื่นคือมาไม่ได้ใช่ไหม
เกินความคาดหมาย ใช่ทางอื่นเขาก็ต้องเดินมาตรง
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับใส่ฮูดมาแล้วครับพ่อหนุ่ม
ๆเออ
ผมว่าเขายืนแอบตรงนี้จนกว่าอีกฝ่ายจะมาเชื่อผมปะ เนี่ยเขาจะยืนตรงนี้ปึ๊บนะแล้วก็รอมาแล้วก็ให้ทำเคน
<chuckles>
W เข้าไป นี่ดูคนดูคนดูคนดูเพราะว่าสองคนนี้
เอาจริงเหรอ
no flash ไง
อ๋อเอ้าแล้วมีคนหลง
เรียบร้อยนี่เลียใส่แล้วครับแล้วมา knock up มาอาชันบอกเซอร์ไพรส์ครับนี่ไงกลัวเปล่ากลัวเปล่าแบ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 เป็นไงปะโถ
เฮ้ยแต่เขามีกระโดดสองรอบอยู่
เป็นไงครับ ไม่ได้เลยเลยครับ
อ๋อ ได้นะเนี่ย
ครับ
อือหือได้ดันเว็บ
อ๋อ โอเค
เฮ้ย ได้ไปถึงตัวด้วย
<laughs> ต่อต้องราวทูต้องย้ำเล่นป่าอย่างนี้ต้องย้ำครับและแต่ว่ากาลิโอกำลังมานะครับกาลิโอเลเวล6ด้วยครับแล้วมากระโดดอีกหนึ่งทีครับเลือกไปคนละตัวครับซาย่าโดนอุ้ยแต่ซาย่าไม่รอดครับบ้าโหดมาครับโหฮิโฮครับยิงต่อปักปักเกือบตายเลยคาริมครับมาแล้วครับ
อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำเล่นไป มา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 ของกาลิโอ
ปิดมากับกาลิโอครับกาลิโอกดพีเตอร์มายังไงไม่เลือกที่จะเข้าตดกดถอยกดเอา
อุ้ย
แล้วแฟดออกเฉยครับกาลิโอครับคือตัวเองจะเข้าแต่เพื่อนไม่เอาครับก็เลยยึกยักยึกยักครับกลายเป็นถอยเฉยครับเพราะกลัวนี่ครับนี่ครับก็อดจังเกิลครับ
ทำไม่เข้าได้ไม่เข้าได้ อื มจริงๆผม ไม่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 
อ๋อทำไมครับ
จริงๆคือผมว่าที่เขาน่าจะไม่เข้าเพราะว่าเขามี CC มีทุกอย่างแต่ no damage ไง
No damage อ่ะใช่
มันเหลือแค่เฮคาริม เฮคาริม damage มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วมันเป็น damage แบบหนึ่งคนด้วยนะไอ้ skill Q เขาว่ามันไม่ใช่แบบ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมี AOE ก็ตามแต่ว่าถ้าเทียบกับ damage ที่เหลืออยู่ตรงนั้นคือมีทั้งอาร์คชาน มีทั้งเซนน่ามีทั้ง frontline อย่างทำเคนนะผมว่ามันจะนานเกินไปไงตัวเองจะตายแทนคือ CC เยอะจริงแต่ไม่มี damage ก็เหมือนกับเป็นก้อนเลือดที่เขาแบบทุ้งไปเรื่อยๆอ่ะ อืม
เสียดายครับไม่ได้ที่เลือกที่จะเปิดต่อครับอาจจะโดนสแคปเตอร์ดับวีมาตรงนี้ครึ่งหลอดครับจะติดพันหนีไปครับเอ้า
อืม อุ้ย
ล้มอีกแล้วครับด้านล่างน่าจะลูปเดิมครับทำเค้น W เซนน่าไล่ตี W ครับ โดนล้มรัวๆครับซาย่า
ใช่ แต่
1-3ครับ
มังกรครับมังกรฮะมีคน
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กาลิโอเขาอาไปไหนอะ
เนียนอยู่มีคนเนียนอยู่
อ๋อไม่ใช่เขากำลังกลับบ้าน
กาลิโอ recall ใจเป็น Challenger recall ไงแต่ว่าโดนลูกบอลขัดแต่เมื่อกี้เฮคาริมไปเนียนเก็บมังกรมานะ
ไป ครับ มาครับ
แล้วตรงนี้
โอเคครับมารับเวฟไปครับ
ยากไปไหมยากไปไหมในมุมนี้เพื่อน
นี่ไงมาด้วย
อือหือ
ทีมแม่บอกตรงนี้ 3-0 แล้วขอเล่นกับทีมหน่อย
ตรงนี้จริงๆถ้าเกิดเป็น ผู้เล่นแบบเรียกว่า solo queue แล้วกันก็คือ7นาทีอ่ะเขาก็จะเริ่ม rotate มาเตรียมเอาRift กันละ
ลิฟต์ครับ
แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ มันเป็น Challenger Flex หรือเปล่าผมจำไม่ผิด
เป็น solo duo ครับ
ดูโออ่ะก็คือมันไม่ได้คุยกันอ่ะ อืม
ไม่เปิดไมค์ครับ
เรา Riot ทำอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ Riot ไม่ว่างเราทำ Arcane อยู่
แม่เขาบอกถ้าเปิดไมค์ก็คงไม่ให้หยิบ action หรอกครับโทษ <laughs> เรามานี่ดูด้านบนเขาจะมาเก็บ
<laughs> เฮ้ย
shutdown ทีนแม300 โก
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจอหมาข้างหลังครับใจเอ๋
ใช่เหรอ โอ้ปาดกันมา
เอา มาแล้วหมาเปียไปสอง
โอ้ โห
ไม่รู้ว่าใครเก็บใครครับอาร์คชันยังไงต่อ
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าเขารอ
เพราะว่าหมาเลือดโลครับมี ultimate อยู่นะอาร์คชันครับแต่หมา safe ครับ
อืม
ยืน warp เลยครับทำได้ดีครับ
ใช่
1-1 ไหม
อือหือ
1-1 ทีนแมสักหน่อยไหมเราเล่นนะเราเล่นนะ
แต่ทีนแมยังไม่แน่ตีนะ แต่เสี่ยงไปนะ301นะทีนแมแล้ว CS ของแจ็คตามหลังอยู่20ตัวด้วยอันตรายมาก
ตรงกลางครับซัดกันแล้วครับเจ็บหนักครึ่งหลอดครับยังไงกระเร็วยึกยักอยู่ในพุ่มครับซ้ายขวาซ้ายขวาอาร์คชันมาแล้วครับโหฮีโฮมาแล้วครับนี่ป้งปังป้งปังแล้วนี่ครับมีเพื่อนมารับแล้วขออีกหนึ่งทีได้ครับแต่ว่าทางราคันมาไม่ได้หรือเปล่าก็มาโหนไปต่อครับแต่ม้ามากดโกดมาแล้วโกดมากๆขอชนตัวนี้หน่อยโอ้แต่แฟดออกแล้วเอาตัวนี้แทนละกันบังชานแทนตีเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ ชันมาชันมา โอ้ยโอ้ย มีคนมาชามมีคนมาชาม เฮคาริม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  โอ้โห
นิ่มๆครับเหมือนตี minion นะให้กลิมบอก
สบายครับสบายครับตัวมันบางฮะ
ด้านล่างนี่ถ้าเซนน่า W โดนเมื่อกี้น่าจะได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
อุ้ยรูดผลมาอุ้ยเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง
เซนน่าเอ้ไม่ใช่เซนน่าครับซาย่าเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นบิวไอ้นี่กันแล้วใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรโจมตีจุดตายครับ
เทตี้ ใช่ครับเทตี้ใช่
ใช่
คือมันรีด damage ได้เร็วกว่า build เดิมๆที่เล่นสายตีพวกเกลฟอสหรือว่าพาเคนใช่ครับ
ก็คือไม่ต้องไปยืนตีนะ auto QQE อะไรเงี้ย auto QQRE อะไรเงี้ยลาโดก็อุ้ย่
ใช่ นี
เขาก็โดดลอดระหว่างกลางนั้นได้ไงครับ
อือหือ สงสัย สูงตัวสูงไง
<laughs> คืออะไรตัวสูง
เอาก็เหมือนคุณไม่เคยเล่นโดดยางเหรอ
<laughs> ผมเล่นแค่ อีเข่าอะ
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แล้วพอตรงนี้ครับข้างล่างครับผู้ล่างเขาต้องกลับนะก็
นี่ครับอาร์คชานครับฟาร์มไม่ได้ก็เอาเพจครับหารช่วยหาร
โถมโถม อืม ก็ดีครับก็ดีถือว่าเอา first pick ไง
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
จะได้ roaming rotate เพราะตอนนี้ผมว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือมันไม่ใช่อาชานหรือใครอะผมว่านั่นแหละครับพ่อหนุ่มพ่อคุมม่วงอะเลนบนอะ
อ๋อเพราะผมม่วงเราต้องกัดฟันไปนานๆเลยนะครับ0-4แล้วครับ
อืมลำบากครับลำบาก
ระหว่างนี้เฮลิมก็มาตีลิฟต์ครับเพราะว่าเห็นอาร์คชันอยู่ล่าง
คือ โอ้ rotate มาครับ
ครับ อุ้ยยังไม่จบอีกครับล่าง
อุ้ย โอ้บังคับ R แลก R ไปครับสวยฮะ
มาให้มาบีบเล่นซาย่าคนเดียวครับนี่ดันบนก็ไม่จบเหมือนกันมานี่ <laughs> มานี่เพื่อนนะอยู่ล่าง4คนถอนโดนมาลาคันกระโดดเข้ามาแทงป้อมอยู่ครับแล้วเชนเทเลตกันครับ
ได้ ถอน โอ้สวิตช์ดาเมจสวยครับ
สวยๆครับคีนครับ
อืม แต่ถ้าเกิดจริงๆคือปล่อยดิฟบนกระแทกสองป้อมได้เลยเนี่ย
ใช่ครับแล้วทีพีลงมากันเทเลตครับทางกาลิโอครับไม่งั้นไม่อยากเสีย tier 2ครับแต่ว่าตัวเองครับโดนล้อมอยู่ 3คนนี้ไล่ยิงไปอยู่ครับทำเค้นแทงแล้วนี่อาร์คชัน
โอ้โห ล็อกสวย โอ้ระยะระเบิด
หัวชันไม่จบครับ ไม่ฟาร์มครับกูอยู่เลนครับ
เฮ้ย นี่คือใช่วิธีเล่นจริงเหรอ
<laughs>
นี่คือแหวก
เล่นอะไรก็ได้แต่ผลลัพธ์ชนะก็เป็นพอครับ
นี่คือแหวกตำราของการเป็น jungle เลยเนี่ยคือ
คุณดู CS jungle เอ CS อาร์คชันครับ49ครับนึกว่า support โทษที
อื ม โอ้โห
ให้กลิม
เอ้าแล้วมาปล่อย
ออกมาปล่อยกลางครับไม่ได้ปล่อยบนครับเพราะว่าบนไม่มีเพลทไงครับเพลทยังไม่จบครับ เลยมาเอาเพลทแทนครับ
แต่จริงๆอ่ะ เอาลิฟต์หกบนให้ถึงข้างในเลยดีกว่า
อ๋อถึงนี่เลยปะแบบอิน
เพราะว่า บีบไปเลยบีบไปเลยให้แจ็คอะไปไหนไม่ได้ แล้วที่แมก็คือตอนนี้ผมว่าถ้าบิลเนี้ยไม่ได้ขึ้นฮาร์เบเกอร์แสดงว่า เขาน่าจะไปสายเล่นกับทีมดาวริคเวท
ครับ
กับพวก ไอเซลิเวอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ถ้า Gale Force มาก่อน Hullbreaker อ่ะมันจะทำให้สไปอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ ยเดี๋ยว bug นี้ยังใช้ได้อยู่เหรอ เมื่อกี้เป็น bug ของอาร์คชันนะก็คือเวลา E ในพื้นที่เล็กๆมันจะวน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  loop และแจ็คโดนอีกแล้วครับตัวโดนแต่ทำเค้นกระโดดดึงเข้ามาอุ้ย
อ่ะพี่เราได้พี่ได้
แล้วได้ลงหรือเปล่าบาสโคนขอตีหน่อยขอตีบาสโคนหน่อยเอาแล้วได้ฟรีเฉยครับแล้วแจ็ค
เอาตัวไตสอง โอ้โห สวย
double kill เฉยครับ เอา
comeback ครับ comeback ฮะ
บาสโคนตรงนี้ครับไม่ได้ตีครับทำเค้น W ลงมาครับเอาตัวอ้วนๆมาเบียดไว้ครับ เต้าอ้วนครับ
มันคือ feeling เดียวกับการปัก Control Ward ทับตะเกียงเฟรชนะฮะ
ใช่ครับเพราะเมื่อกี้คือ control ward ชื่อว่าไทม์เค้นยืนตรงนั้นครับ วอร์ดเดิน
ตีไม่โดนตีไม่ได้ทีนึงไอ้อ้วนขวาง
<laughs> ตีโดนนี่ทำเค้นนะครับคุณไม่เห็นเขา auto ทำเค้นกันเหรอปัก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 อ่ะ
<laughs> โอ้อยู่ดีก็
โอ้
ต่อยหน้าตัวเองให้ฝั่งศัตรูดูนะครับ
แล้วเงินนำเฉยครับ blue team ตอนนี้ครับ หมาครับอาสลอชาโดครับเฟียเข้าไปครับเพื่อจะรักษาทลินแล้วทีเดแมร์เข้ามาตีทีเดียวล่วงไปเลยครับไล่หวดอยู่ครับทีเดแมร์ตอนนี้ครับ
โอ้ยเขาเข้า โอ้ยโดนถูกตัว ทีเดแม่เฮคาริม
ฟาดฟาดแล้วแจ็คกระโดดลงมาไม่สนหรือเปล่าไล่ฟาดรัวๆแฟดใส่ฟาดฟาดโอ้แบบนี้หมดทีมนะครับมาดิมาดิไปครับ
โอ้ทีเดแม่ โอ้โห
โอ้
แล้วไฟนี้เป็นไฟแบนเอจของเรดทีมเฉยแล้วประเด็นคือนี่ทีมเดแมร์ยังไม่ได้กด
ต้นครับ
Undying Rage เลยนะครับแค่ไล่เคาะอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ครับ โอ้ my god ครับ
หยาบครับบอกเลย
นี่คือเป็นการพยายามเอา turret ของทาง blue team นะแต่ว่า red team เขาเกิดกันมาแล้วก็ เฮคลิมครับเลือกที่จะเปิดสวนหน้าทันทีครับ
จริงๆต้องชมเฮคาริมที่เข้าไปเปิดจังหวะแรกก่อนนะแล้วก็ตามด้วยราคาร
โห หัว ข้างหลังครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กลับ
เห็นแล้วครับ และได้กลับหรือเปล่าว้า
รูดขาสอง หลับ
เมื่อกี้คือจะใช้สูตร
ไป
ลาคัน warp cheating นะครับแล้วก็ให้ซาย่าเนี่ยมากดตอนวินาทีสุดท้ายครับแต่ว่า
ตายคู่เลยทางลัด
ไม่ทันครับ
ก็กลับบ้านเหมือนกันนะแค่เถื่อแถมตัวละเมื่อกี้อธิบายนิดนึงเลนกลางอ่ะคือต้องชมจังหวะแรกที่เฮคาริมตัดสินใจเปิดเลยแล้วตอนที่มันเฟียเนี่ยราคานเข้ามาชามถูกตัวคือโดนเซนน่า
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็น free damage ตรงนั้นแล้วก็เลยแบบว่าหนึ่งคือ delete ตัว damage ไปแล้วต่อไปก็คือพออีกทุกอย่างโถมกันมา split fight ด้วยทางด้านกริโอที่ลงมาตุ้มใส่และที่เหลือก็คือ
นี่คือเขาจะเอาจริงๆเหรอ
ซุดลงมา ซุดเขาก็ลงมาทีหลังสุดก็นั่นแหละครับไล่ปั่นไล่เคาะ
ครับ เอ้าตรงกลางครับอเดดิ้งเลบแล้วครับเอาแต่ทำเค้นเข้ามาอย่างนี
เฮ้ย โอ้ยลึกไป
้ ลึกไปหรือเปล่าเป็นแท้งก็ไม่รอดนะลาล่าคันครับชามโดนด้วยไปอีกคนครับเอาแต่ด้านหลังครับใครครับน่ะนี่ไงนี่ทำตัวเป็นทีแมร์ทำตัวเป็นทีแมร์
ไม่ได้ออก เฮ้ยแป๊บนึง ข้างหลังอ่ะข้างหลังใครอ่ะ
เอามาแล้วทีแมร์ตัวจริงมาแล้วจะดักจะดักจะดักอะไรลูดเรียบร้อยไป
เฮ้ยโหไม่ได้ออก โอ้โห
กลางครับยังไม่จบครับบวกกันรัวครับ อุ้ยไม่โดนครับ
เฮ้ย เกินเกินเกิน เล่นเกินไปแล้วเล่นเกินไปแล้วต้องถอยฮะ
เงินกลับมาดีดนำอีกครั้งครับ red team ครับหลังจากที่ blue team เคลี้ยงถุงเงินไปให้ครับ
ปักจุด ใช่ครับเอาลองบ้างครับ
อุ้ยแฟดครับ แล้วแฟดแล้วนะ
สู้ต่างฝ่ายเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์เรียบร้อยโคกลับมาไปครับ
โอ้โห หลับ
อุ้ย
เกรงใจเกรงใจ
โอเค
ยังจะเกรงใจกันอยู่ มาเขาก็ขึ้นมาตามสูตรนะครับเข็มแท้ง
ครับใช่ครับ เป็นบิวที่
อุ้ย
ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆสำหรับเฮกลิมบิวนี้นะครับ
ครับ
ก็เหมือนช่วงปีที่แล้วครับเป็นม้าถึกแต่ว่าก็ แรงเหมือนเดิม
อืม
ถึกด้วยแรงด้วยครับเฮกลิม ส่วนนี้ก็แรงด้วยครับฟาร์มด้วยไหมฟาร์มไหม
65 CS นี่คือแบบว่า
<laughs> ไม่เอาแล้วป่า
รออ๋อ หรือว่าแผนนี้คือการคาดหวังว่าเขาจะมาแบบรอชุบ
ไปนู่นแล้วครับ โอ้ยได้ด้วย
อุ้ย
เราติเมตยัดมาครับปั๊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 บโหนไปแปดนี่โหนต่อนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอาชันจังกลื้อ
ของจริง <laughs>
<laughs> แล้วใส่ฮูดหนีไปแล้วครับ
เฮ้ย
ตามล่าหาอาชันครับไม่เจอครับ เดี๋ยวจะเข้าโถมกลางหรือเปล่าแต่ว่า skill E หมดแล้วนะทางเฮกาลิมครับ โอ้แล้ว knock up โดน 2เพราะว่าทีเดแมนกำลังจะมาจากตรงนี้ครับปั่นข้ามถือแล้วทางทีเดแมนครับชนไปเราแล้วก็ดึบออกไม่ได้ครับ
เฮ้ยลอง เขาลอง โอ้โห
ยังสวยครับเฮกาลิมอันได้ยิงเลดซัดนะ
ลาก่อนครับเซนน่า
สไลด์ต่อโป๊ะหัวขาดครับ
โอ้โหดังเบาะเลย
โอ้
อือหือ
ยังไม่จบครับมาอีกพีพีมาจากกาลิโอครับซินด้าไม่มีแฟลชนะครับ
ไกลไหม โอ้โห
ในต่อหรือเปล่าครับยังไงเอาแล้วนี่ครับเล็งตัวนี้ครับกดโกดมาเลยไอ้กดพีเตอร์มาเลยครับ
อุ้ย ทำเคนทำเคนทำเคน โอ้โหอติใส่
ขอทำเค้นจะเอาให้ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้ครับแล้วมีแจ็คจะเอาให้ได้ครับจะเอาให้ได้แล้วมาดูแจ็คกันต่อตรงนี้ นัวถั่วๆครับมาตีต่อไม่มีอันเดลิ่งเลยนะครับยังไงมีฮีโร่เอนทาลงมาติดสตัน
ยังไง ตีแม่มา อุ้ยมันจะลงมันจะลง
ราคันมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ราคันครับชื่อเลยนะอาชันครับ
อาชัน
มาทีมแม่ยังอยู่ตีมีอยู่ในเลขตายน็อกอัพ3แต่เพื่อนตายหมดแล้วแล้วไปครับ
อุ้ย โอ้โห
เอาถุงเงินที่ปากมาคืนไปครับ
อันนี้คือเรียกว่าทั้งสองทีมน่าจะ ลืมไปหรือเปล่าว่าเล่น rank กันอยู่อะผมว่าเหมือนเล่น Death match นะ คือจริงๆถามว่า
สนุกสนานครับ
คือถามว่าอย่าง move แรกที่ blue team เอาตังค์มาโยนให้อ่ะ red team ถามว่าทำอะไรบ้างหนึ่งคือ
ไม่เอาไงเอาคืนไป
ไปรอลิฟไปลิฟหรือว่าดันกลางจริงๆจังๆได้แต่ไม่ครับซัดคนเป็นหลักครับงานเอาคนเป็นหลักก่อนด้วยความที่ของนำตังนำครับเขาเรียกว่าขอตบหน้าด้วยการเงินครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือกลับมาแล้วตอนนี้ blue team จะเอามังกรไหม ไม่เอาฮะ
ไม่เอา
<laughs>
ผมเอาคนอย่างเดียวคนนี้บอก
เอ
ผมชอบจังหวะที่เฮกลิมไปล้วง
อ
ชื่ออะไรทำเค้นมากเลยตรงเนี้ยแบบ
สุดจริง
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เขาจ่ายทุกอย่างนะ E Ghost ไอ้สมัยอันติด้วย
จ่ายทั้งเงินเดือนจ่ายทั้งภาษีครับไม่ได้เลยครับรัฐบาลชุดนี้อะไรนะ
แล้วแบบ จริงฮะ จริงครับจริงจริงจริง
อ๋อ ครับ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 ผม
ไม่เคยเห็นโปสเตอร์ครับ
ครับ
ตายแล้ว อายุ68แข็งแรงขนาดนี้
ตายแล้วคืออะไรจริงๆต้องแค่ตายแล้วก็พอดิตายแล้วก็พอ
ตายแล้ว อ๋อ
ด้านบนครับต่อครับ
โอเค
กดโชยาลิเวอรี่มาครับแล้วแฟดออกครับแล้วนี่ครับตายไหมตัวนี้ไม่ตายครับ
ข้างบนตายไหม
แล้วไม่เอามังกรด้วยนะไม่สนด้วยดูเขาอยู่บนหมดไม่สนด้วยครับมังกร
ผมถึงถามไงว่าเนี่ยเขาลืมหรือเปล่าเขาเล่น rank กันอยู่หรือว่าแบบอารมณ์เหมือนเพื่อนกันอ่ะ10 คนแล้วแบบเฮ้ยพวกมึงกด
อ๋อ
rank พร้อมกันนะเปิดเจอกัน
มาแล้วนี่มานี่เอาตลอดชาโดยัดใส่นี่เพื่อนกูเองไปหรือเปล่าแล้วทำเคนอมไปก่อนยังคงไม่ตายครับสำหรับทางอาร์คชันครับแต่ว่าคนที่ตายไปก่อนเป็นเซนน่าครับตอนนี้อาร์คชันอยู่ไหนผมดูไม่รู้เรื่องครับอาร์คชันอยู่ในกลางวงพยายามยิงอยู่แต่ว่าไม่รอดเหมือนกันครับทีเดแมร์ครับปั่นยาวๆครับตอนนี้ด้านบนพยายามไล่แจ็คแจ็คก็ไม่ได้รอดเหมือนกันแล้วมาอยู่ด้านล่างกันต่อครับนี่ครับทีเดแมร์ครับไล่ปั่นรัวๆแล้วเก็บไปหมดครับเป็นไฟแมนเนตครับเป็น
เฮ้ยอมทันอมทัน โอ้ ทีแมนทีแมนทีแมน โอ้โห
quadra kill ของ ชินดิแม่ครับ
เฮ้ย
โอ้
เอาจริงคือ เมื่อกี้ถ้าเอาแบบ pro play อ่ะไม่มีความจำเป็นต้อง fight เลยนะคือ blue team ไปเอามังกรก็ได้เพราะว่า ฝั่งในทีมเขาอยู่ข้างบนแต่ด้วยความที่เราเล่น
ใช่ครับ
deathmatch กันครับซัดคนไว้ก่อนครับตอนจะเกิดไปที่หลังฮะ คือมีอะไรใส่สุดครับเจอไอ้พ่อหนุ่มบังนะ เฮลิมโถมเลย
อาใส่เลยแบบนี่เลยมานี่ดิ
โอ้โหแต่อาร์คชานไม่ตายจังหวะแรกเพราะว่าทำกินอมหมมาได้สวยแต่สุดท้ายหนีเสือปลาจระเข้ครับด้านซ้ายที่จะแม่ประกบเอาอะไรนะเขาถือปังตอปะมีดใหญ่อะไม่รู้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ ดาบใหญ่ดาบใหญ่
ไล่จามหน้าครับ อาร์คชานคือตัวแหกเลยแล้วก็ไล่ปั่นทั้งมาถึงข้างหลังข้างหลังนู้นแจ็คไปดึงจังหวะไว้ให้แต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีครับ
โอ้โห แจ็คนี่ดึงจังหวะเหมือนเล่นแท้งเลยนะครับแต่ไม่ครับ
อ๋อ อืม
ไม่มีอะไรเลยครับทั้งตัว
ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ
ออกลูนคิงมาด้วยครับอยากหนึ่งหนึ่งเหลือเกิน
อืม
แล้วเปิดมังกรครับทางเรดทีมครับบูน่าจะต้องปล่อยหรือเปล่าครับ
ครับ
ทีแม่4ชิ้นแล้วครับ21นาทีเท่านั้นครับ เก็บเงินไปเล่นเกมหน้าครับตอนนี้ทีแม่
อืม
ด้านบนก็ปล่อยแจ็คดันเพื่อไปเอาค่าหัวเทอร์เลตนะ
ครับ
อุ้ยแล้ว face check ครับเรียบร้อยครับหน้าสะบัดไปค้รับ
โอ ยบิน
โดน QER ไปครับแต่นั่นเป็น support นะ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ทีเดแมร์ไปนู่นแล้วครับซุดครับไปแล้วครับไล่ปั่นต่อครับไม่มีใครจะหยุดเขาได้ครับแล้วโดนเอ็กซอร์ไงไม่สนหรือเปล่าครับกดอันไดอิงเลทครับมานี่ดีบางชันนะมานี่ดีไล่ตีไล่นวดแล้วนี่ซายาก็โถมเข้ามาด้วยครับดักจบเกมหรือเปล่าแล้วแฟดเข้ามาสะบัดครับเพื่อเก็บทางใครไม่รู้ครับผมมองไม่ทันครับน่าจะเป็นใครสักคนไม่เห็นมีใครตายเลยครับเพิ่งมีคนตายไปครับ
อืมแล้วโอ้ เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้โห โอ้
โอ้โห
แล้ว เดี๋ยวนะที่จะแม่คนหาเรื่องยังคงไม่ตายอ่ะ
ครับ ยังรอดครับยังอยู่ครับ
เอ
ยังอยู่
อถามจริง
ปล่อยไก่ไปหนึ่งทีกระโดดซัดเข้ามาแล้วม้าเข้ามาสวิตช์ม้าตายแทน
โอ้
คนเปิดมักรอดครับคนเปิดมักรอด
ยังไง อ๋อ ได้บอลลอนมาดันบ้านจริงๆสองทางก็ได้ไม่เอาฮะ
เอ้ยแต่ได้อินฮีนะครับได้อินฮีนะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่
ใช่จริงๆจริงๆได้สองทางเฮ้ยเฮ้ยผมว่าเขาชอบ
นี่ดูคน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 ดูจังหวะฮิตสุดท้าย
มันต้องมีคนหิวหวาดผาดเข้าไป
จะรึบไอ้เจ้ารู้
อุ้ย
อันนี้
วันนี้ชาโดว์สวย
อะไรโอ้
บับ โอ้โหหนึ่งคีเข้าหน้าครับ
มันเอาจนได้ครับ
นี่ไงมาแล้วสูตรสีฟ้า สามชิ้นนี้ นาริฟิกเบดกับไออันที่สองอันที่สามผมจำไม่ได้อะไรนะที่มันเป็นสโลของสปอร์ตแล้วก็เอ็กซ์ลิเวอร์
จุรกุดนะอันนี้จุรกุดอ่านว่าอะไรนะ
เอางี้อ่ะ เอางี้จริงๆอ่ะ
มันอะไรกุดกุดกุดสักอย่างผมจำไม่ได้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรพุทธนะ
จุรกุด อย่าให้ผมอ่านชื่อไอเทมดีมันอ่านยาก
เอาอันจริงเหรอ
เอามันอ่านว่าอะไรผมจำไม่ได้มันกุดกุดเลยสักอย่าง
<laughs>
ด้านล่างครับติดรัวแล้วมาแล้วแจ็คครับที่มาปล่อยลิฟต์เราครับโดนไล่ครับ
ไปฮะ ไปครับ ไล่เดียว
ตายไปซะ เขามาปล่อยลิฟต์ไงลิฟต์เขาก็จะหมดเวลา
อ๋อ น่าจะยากอ่ะ
นี่
ไม่ได้กลับ เรียบร้อยฮะ ไม่ได้กลับนะผมว่ามันยากยากเกินไป
เซนนะ ตอนนี้ blue team เท่าที่ทำได้ผมว่าน่าจะต้องทำแบบไปครับดักจับสักคนหนึ่งอะแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่เขาดับจากคืออะไรวะดับจาก support ไปครับแต่มันต้องเป็นตัวอื่นอะเด็
อืม
อีกแล้วครับมุมเดิมครับ
เซลดาคลัตชผมนึกออกแล้วมันชื่อเซลดาคลัตเออ
มุมเดิมครับ ใช่ครับครับ จรุกุดอะ
โอ้โหไกลอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ชื่อสาวคุณว่าไปอะไร
หมายถึงใครครับ
จินเจอร์แบร์ดิ
น่าจะ GA หรือเปล่า
ไออีปะ
ผมว่า E เลยเหรอหยาบไปเปล่า
ไออีปะ
ก็ได้ครับ
เอาสุดไง
ได้อยู่ครับ
ถ้าออกอะไรก็ไม่ผิดปะ
ใช่ครับเกมนำครับออกเกมยังชนะเลยอะไรนะ
จุดนี้ <laughs>
ด้านบนครับดันมาถึง turret tier 3นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มไออาบังอาบังอาบัง
เอ็ด
ไม่ใช่ตรงนั้นเอ้ย
โอ้ย
อย่าไปตรงนั้นลูกโอ้โหย
อย่างเจ็บครับว่าเซนน่าครับพยายามวิ่งไล่ยิงอยู่ครับ
นี่ไงเจอขนนกในไทตี้ โอ้โห
ดันไม่ค่อยเข้านะอาจจะต้อง force รอบาลอนชอครับ
ครับ เมื่อกี้อาชานโดนหนึ่งหนึ่งจิ้วของ เซนเอ้ยไม่ใช่ซาย่าไปครับ
นี่คนดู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 
เลือดหายไปประมาณ1 ใน 3
นี่นี่นี่
อยากลองอยากลองขออีกรอบเอาอีกเอาอีกยัง
เดินตามเลย
ผมว่าจริงๆตอนเนี้ยเราไม่โฟกัสไฟเราโฟกัสพ่อหนุ่ม
เฮ้ยเขา skill Q ไปแล้วนี่แน่นี่นี่นี่ยิงไล่ยิงนี่อู้ย
นี่ไง นี่ไง โลกโอ้
หายไปเลย
อ๋อเป็น character แล้วถึงว่าไม่กล้าเล่น
หายไปเลยไม่แล้วซาย่าเขาดัน skill Q ตรงนี้ไปแล้วด้วยครับแล้วอาชันเห็นว่ามีวอร์ดครับก็เลยซัดเลยครับ
ใช่ คืออย่าลืมว่า passive ของอาร์คชานเนี่ยหนึ่งคือมันได้เหมือนกับสามครั้งของนาที่ได้ move speed
ครับ
สองคือได้โล่เด้งขึ้นมาเองอีก
ครับ
สามคือมันได้โบนัสเหมือนกับ Silver Bolt
ทำไมมีเยอะจังครับตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
คือ ผมเรียกว่ารวมมิตรอบังอะอบังรวมมิตรอะ
<laughs> รวมมิจานเหรอรวมมิจานเหรอ
หนึ่ง passive นี่ ยาวกว่า skill ของการเรียนอีก
<laughs>
<laughs>
แล้วมังกร
ไม่แล้วเขามี character ด้วยไงเมื่อกี้อะไรแบบรูดปิดคิว
ใช่ครับ มังกรที่สามกำลังจะเกิดครับอาจจะต้องรอบาลอนนะครับเอารับตรงกลางครับไม่รอบาลอนแล้วครับยัดใส่ตอนนี้โอ้หายไปก่อนหนึ่งครับแล้วโดดลงมาสองครับหายต่อครับ
ไม่รอแล้วไม่รอ ไป ไป
double kill ครับ triple ครับ
เออ
คลิกขวาใส่อย่างยากๆครับ แล้ว
ไก่ปูไก่ปู
ด้านซ้ายยังไงไม่เอาหรือเปล่าแล้วนี่ครับหลุยคนเดียวครับทางแจ็คครับโดนผู้ยี่ผู้ยำทั้งเกมครับแล้วแฟดออกมาครับเพื่อ อะไรก็ไม่รู้ครับอาจจะอยากใช้แล้วตรงนี้ครับขอต่อมานี่อะไรไม่รู้แหละแต่มึงกับเพื่อนกู
นี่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 ดูอาบังดูบังดูบัง
<laughs> นี่แน่
<laughs> นี่คือส่วนตัวนะทุกคน
TP มาเลยครับกาลิโอครับเอาไงผมว่าดูนี้น่าจะมันกว่านะข้างล่างน่าจะจบเกมแล้ว
ใช่ผม
โอเคจบเกมครับแล้วเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของทาง red team ครับที่ fight สุดท้ายเป็นเฮคลิมครับเห็นมายืนกองกันตรงกลางก็เลยเลือกที่จะเปิดทันทีครับ
อ๋อ ดูไหมดูไหม
ทำอะไรนะแล้วกาลิโอก็ไม่ฆ่าด้วยนะ
เฮ้ยนี่ไง
ตายจนได้ อันนี้ก็ไม่จบพวกนี้อ่ะเรียบร้อยครับ
โอ
เป็น้แมตช์มันๆนะสำหรับวันนี้นะครับเรียกว่าบันเทิงกันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ
อืม ครับผม
รายการพากย์มั่วครับสวัสดีครับ
ครับ